สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญญารัตน์ คงเหล็ก
ผมนายรัชชานนท์จิตตรงครับ
วันนี้เสนอจดหมายเสนอขาย ความหมายจดหมายเสนอขายคือจดหมายที่ธุรกิจส่งถึงลูกค้าหรือเสนอสินค้า หรือบริการเพื่อโน้มน้าวตัดสินใจให้ลูกค้าซื้อ การเขียนจดหมายเสนอขายมีวัตถุประสงค์คือ 1. การโน้มน้าวใจผู้ซื้อ 2. เสนอเพื่อกระตุ้นให้ตัดสินใจซื้อ
การเตรียมเขียนจดหมายสินค้าและบริการครับ ควรคำนึงถึงวัตถุประสงค์ของจดหมาย โครงสร้าง รูปแบบการเขียนและเนื้อหาครับ ประกอบด้วยข้อความสามส่วนคือ ส่วนนำคือเป็นข้อความอารัมภบทเรียกร้องความสนใจ ส่วนเนื้อหาเป็นส่วนที่มุ่งเน้นจุดขาย ส่วนท้ายเป็นข้อความยั่วยุหรือเร่งเร้าให้ปฏิบัติครับ
นี่คือตัวอย่างจดหมายเสนอขายค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ